เหมือนไหมเหมือนไหมใส่หมวกแล้วเหมือนเลยไหม <laughs> เออ เล่น Free Fire ได้ไหมได้ครับผม ขอบคุณสำหรับคนดูสำหรับคนถูกใจสำหรับคนที่ให้หัวใจที่หัวใจมาให้ด้วยนะครับ วันนี้ไลฟ์กันไปเรื่อยๆครับชิวๆเรื่อยๆนะครับวันนี้ไลฟ์ไปเลยชิวๆเรื่อยๆเธอ เอาข้าวแล้วก็ใส่ปลาให้เขาหน่อยดิเดี๋ยวปลาไม่อร่อย เดี๋ยวเขากินเลยเนี่ย เดี๋ยวรอพวกครับพวกไม่อยู่พวกหาย
ว่าแต่ Free Fire ปรับ Max FPS มันจะไม่ตกใช่ไหมครับ
Free Fire ตอนนี้ ถ้าน้องมี95ก็ต้องใช้เป็น BlueStacks